ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ ที่ เขาจอดเรือพวกสปีดโบ๊ทนะ รู้สึกว่าเขาจะขายด้วยนะฮะ พัทยานี่ ธุรกิจก็ มีทุกรูปแบบ สถานบันเทิง ทั้งเรือทั้ง ทัวร์นะครับ ทัวร์บกทัวร์ทะเลเยอะครับ ช่วงที่ผมมาวันนี้รู้สึกว่าทัวร์จีนจะไม่ค่อยมีนะ ไม่ทราบว่าวันนี้ทัวร์จีนไปไหนกันหมดมีแต่ทัวร์รัสเซียนะ อันนี้ก็น่าคล้ายๆเหมือนกับ เขาเรียกอะไร ท่าเรือจอดพัก ก็มีชาวประมงที่ เรือเล็กๆออกหาปลานิดๆหน่อยๆเนี่ยครับ ตึกอาคารกำลังสร้างใหม่ก็เยอะ โอเคครับ อันนี้เรามา พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆมาดูนะฮะ ว่าสถานที่จอดเรือ พวกสปีดโบ๊ทกันนะครับ เยอะเลยครับ น่าจะขายด้วยนะฮะเนี่ย เป็นพวกเรือขายมือสองอะไรพวกนี้แหละครับเยอะ โอเคครับ สวัสดีครับ